ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คำพูดของลินหวานเออทำให้เย่เฉินเงียบไปนาน เขารู้ว่าสิ่งที่ลินหวานเออพูดนั้นไม่มีอคติส่วนตัว และมีโอกาสเป็นจริงมาก ครั้งหนึ่งโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว ครั้งหนึ่งส่งเสียงทางตะวันออก โจมตีทางตะวันตก หลังผ่านสองเหตุการณ์นี้ อูเฟยเยี่ยนไม่ยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองหลบหนีอีกครั้งอย่างง่ายดาย เมื่อถึงเวลานั้นหากต้องการทำลายสถานีนักรบไร้ชีวิตอีกครั้ง คงเป็นการยากที่จะนำนักรบไร้ชีวิตที่เหลือออกไป ในกรณีนี้ต้องเผชิญหน้ากับทางเลือก ควรทำลายสถานีของผู้ชิงหุ้ยต่อไป กำจัดกองกำลังทั้งหมดไม่สนใจชีวิตของนักรบไร้ชีวิตเหล่านั้น หรือควรเลิกการโจมตีสถานี เพื่อไม่ต้องทำร้ายนักรบไร้ชีวิตและครอบครัวพวกเขา ดูเหมือนไม่ว่าจะเลือกสิ่งใดก็รู้สึกไม่เหมาะสม เวลานี้ เย่เฉินถามหลินหวานเออว่าจะเป็นอย่างไร หากฉันให้ยาแก้พิษพวกเขา ปล่อยให้พวกเขาหลบหนีไปตลอดชีวิต หลินหวานเออถอนหายใจ นักรบไร้ชีวิตเหล่านั้นแทบไม่เคยสัมผัสชีวิตสังคมภายนอก ไม่มีสถานะทางกฎหมาย ไม่มีความสามารถเอาตัวรอด แม้คุณชายจะมอบยาแก้พิษปล่อยให้พวกเขาหลบหนี เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาจะหลบหนีการไล่ล่าของผู้ชิงหุ้ย หากมอบเงินสดให้พวกเขาคนหลายพันคนเกรงว่าเฉพาะกระเป๋าใส่เงินสดยังต้องใช้หลายใบ ไม่ต้องพูดถึง เป็นเรื่องยากจะฆ่าพวกเขาทั้งหมด ในสิบคน อาจมีสองสามคนรอดชีวิต เย่เฉินถามเธอว่า หรือปล่อยให้เป็นหน้าที่รัฐบาลประเทศที่พวกเขาประจำการอยู่จัดการแก้ไข รัฐบาลท้องถิ่นควรสามารถปกป้องความปลอดภัยของคนเหล่านี้ได้ ลินหวานเออคิดอยู่พักหนึ่ง พูดว่า เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องอื้อฉาวด้านความมั่นคงของชาติไม่มีใครไม่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ยิ่งไปกว่านั้น นักรบไร้ชีวิตเหล่านี้ไม่ใช่พลเมืองของพวกเขา อย่าว่าแต่ช่วยเหลือปกป้อง หากถูกเนรเทศจะยิ่งอันตรายมากกว่าเดิม เมื่อพูดถึงจุดนี้ ลินหวานเออกล่าวว่า หากคิดแก้ปัญหานี้ด้วยความโหดร้าย แค่เราพบสถานีนักรบไร้ชีวิต สามารถส่งข้อมูลนี้ให้กับรัฐบาลแต่ละประเทศหากไม่มีผู้ชิงหุ้ยคอยแทรกแซง พวกเขาไม่ยอมให้มีองค์กรเช่นนี้อยู่ในประเทศของตนเอง เวลานั้น รัฐบาลหรือกองทัพของประเทศเหล่านี้จะเข้าทำลายนักรบไร้ชีวิตเหล่านั้นโดยไม่ต้องให้คุณชายเปลืองแรง ทันใดนั้น ม่านตาเย่เฉินหดตัวลงกระทันหัน ขมวดคิ้วพูดว่า หากเกิดสถานการณ์เช่นนี้ นักรบไร้ชีวิตเหล่านี้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตาย เพราะเมื่ออูเฟยเยี่ยนตัดสินใจตัดแขนรักษาชีวิตเธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรด้วยซ้ำ เธอเพียงแค่ละทิ้งสถานี ที่ถูกฆ่าก็ฆ่าไป ที่ยอมจำนนไม่ได้รับยาแก้พิษต้องตายในไม่ช้า ความลับทั้งหมดสูญเสียความสำคัญโดยปริยาย ขณะที่พูด เย่เฉินถอนหายใจเบาๆ หากใช้วิธีนี้ ทหารม้าองครักษ์และนักรบไร้ชีวิตทั้งหมดจะไม่รอดพ้นจากความตายในที่สุด หลินหวานเออพยักหน้าแผ่วเบา กล่าวว่า นักรบไร้ชีวิตและครอบครัวอาจมีจำนวนนับหมื่นหรือมากกว่า คุณชายต้องตระหนักถึงความเป็นจริง เป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยเหลือพวกเขาทีละคน เย่เฉินพูดโดยไม่รู้ตัว ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหนูหลินพูด แต่นี่เกี่ยวกับชีวิตนับหมื่น และฉันก็ทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้พวกเขาตาย หลินหวานเออถอนหายใจเสียงดัง คุณชายไม่ใช่พระเจ้า อย่าให้ตัวเองแบกรับความกดดันมากเกินไป แม้ชะตากรรมของนักรบไร้ชีวิตจะน่าเศร้า แต่ผู้บริสุทธิ์ที่เสียชีวิตในมือพวกเขาเลวร้ายยิ่งกว่า หลายร้อยปีที่ผ่านมา นักรบไร้ชีวิตล้วนถูกอูเฟยเยี่ยนครอบงำ มีการสังหารหมู่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง นักรบไร้ชีวิตบางคนทรมานผู้บริสุทธิ์ การก่ออาชญากรรมมากมาย หนูเจียเคยเห็นด้วยตาตนเอง มีมากเกินบรรยาย ถึงแม้พวกเขาจะทำตามคำสั่ง แต่หากปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย พวกเขาต้องถูกตัดสินประหารชีวิตเช่นกัน อย่าทำตัวเองตกอยู่ในอันตรายเพราะใจดีต่อพวกเขา ขณะพูดเช่นนี้ หลินหวานเออตัดสินใจแน่วแน่ คุณชายมีจิตใจดี หากไม่อาจตัดใจได้ ปล่อยให้หนูเจียเป็นผู้ร้ายเอง บทที่ หกพันหกร้อยสามสิบสอง เย่เฉินฟังคำพูดของหลินหวานเออคอรุ่นคิดอยู่นาน ทันใดนั้นเขานึกบางเรื่องได้ ถามว่า คุณหนูหลิน หากฉันสามารถยึดทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวามาเป็นของตัวเอง เช่นนั้นนักรบไร้ชีวิตภายใต้บังคับบัญชาของเขาจะตกอยู่ในมือของฉัน ดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบเร่งจัดหายาแก้พิษให้นักรบไร้ชีวิตเหล่านี้ เพราะอูเฟยเยี่ยนจะยังคงจัดหายาให้พวกเขาต่อไป ทันใดนั้นดวงตาที่ชัดเจนของหลินหวานเออเปล่งประกาย เธอโพล่งออกมา อูเฟยเยี่ยนเป็นมังกรเทพเห็นหัวไม่เห็นหาง แม้แต่ผู้ว่าการทั้งห้าแทบไม่มีโอกาสได้พบเธอ หากคุณชายมีโอกาสเข้ารับช่วงต่อด้วยตัวเอง คงเป็นเรื่องยากที่อูเฟยเยี่ยนจะรู้ได้ พูดจบ เธอพูดด้วยความกังวล แต่คนตระกูลอูล้วนเป็นทายาทสายตรงแท้จริงของอูเฟยเยี่ยน เท่าที่หนูเจียทราบ พวกเขามีทักษะการบ่มเพาะอยู่บ้าง แม้แต่คนที่ไม่มีพรสวรรค์ยังถูกช่วยให้รู้แจ้งโดยอูเฟยเยี่ยน หากคุณชายคิดควบคุมจิตใจพวกเขาควรระวังให้มาก หนูเจียเกรงว่าแผนการนี้ไม่อาจดำเนินได้ง่ายดาย เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า หากครั้งนี้สามารถยืนยันตัวตนผู้ว่าการทำเนียบกองทัพขวาได้ ฉันจะทดลองดูกับตัวเขาเอง การเดินทางยาวนานในคืนมืดมิดสำหรับเย่เฉินและหลินหวานเออที่รับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์ทั้งสองไม่เหนื่อยแม้แต่น้อย ทั้งสองยังสนุกกับความรู้สึกที่สามารถพูดคุยอย่างเปิดเผย โดยไม่มีความลับหรือเรื่องชู้สาวใดๆ ทั้งสองเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นคนเดียวที่สามารถแบ่งปันความลับทั้งหมดของตนเองได้ และภายในรถที่กำลังเคลื่อนที่ ถือเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมเป็นส่วนตัวที่สุดของคนทั้งสอง คนทั้งสองพูดคุยตั้งแต่เรื่องผู้ชิงหุ้ยจนถึงเมืองฉางเซิง จากนั้นพูดคุยเรื่องพ่อของลินหวานเออ เมื่อพูดถึงพ่อ ลินหวานเออนึกถึงเรื่องบางอย่าง ถามเย่เชิญว่า จริงสิ คุณชายพบประโยชน์อื่นใดจากแหวนที่พ่อของฉันทิ้งไว้หรือไม่ เย่เชิญส่ายศีรษะ พูดว่า นอกจากการสั่นเตือนเมื่ออยู่ใกล้คุณ และนำฉันเคลื่อนย้ายไปหาคุณก่อนจะตาย ฉันไม่พบประโยชน์อื่นใดอีก หลังจากพูดจบ เย่เชิญกล่าวเสริมว่า โอ้ แต่บางทีอาจเป็นเพราะพวกเราพบกันบ่อยขึ้น ตอนนี้ฉันอยู่ใกล้คุณมันไม่โต้ตอบแต่อย่างใด ลินหวานเออพูดอย่างจริงจัง คุณชาย หนูเจียมักรู้สึกเสมอ แหวนนี้ไม่ควรมีความสามารถเพียงสองสิ่งนี้เท่านั้น ใช่ เย่เฉินกล่าวว่า ฉันคิดว่าความสามารถในการเคลื่อนย้ายมวลสารของสิ่งนี้น่าทึ่งมาก ไม่รู้ทำงานอย่างไร ทำให้ผู้คนแตกสลายในระดับอะตอมค่อยประกอบขึ้นมาใหม่เหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์ หรือจะเป็นรูหนอนถูกสร้างขึ้นระหว่างสองจุดที่สามารถทะลุผ่านทันที แหวนที่ทรงพลังเช่นนี้ คิดว่าคงมีความสามารถมากกว่านี้ ทั้งยังคงมีพลังน่าอัศจรรย์ไม่แพ้กัน ลินหวานเออกล่าวว่า คุณชาย หนูเจียคิดมาตลอด แม้อาจารย์ปู่ไม่เคยถือว่าพ่อของฉันและอูเฟยเยี่ยนเป็นศิษย์ที่แท้จริงของเขา แต่เขาก็มอบแหวนนี้ให้พ่อในวินาทีสุดท้าย เขาหวังว่าหลังจากพ่อออกจากเขาซื้อว่าน จะทำหน้าที่ขับไล่พวกตาต้าออกจากประเทศและฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ท้ายที่สุด เขามีความเป็นชาวฮั่นอยู่ในสายเลือด หากนี้เป็นความตั้งใจดั้งเดิมของเขา ลองคิดดู หากแหวนนี้แค่ช่วยพ่อให้หลบหนีในช่วงเวลาวิกฤต คงจะไม่สามารถสนับสนุนงานยากลำบากอย่างการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ดังนั้น หนูเจียจึงรู้สึกว่าสิ่งนี้ต้องมีประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมอื่น แต่พอไม่มีเวลาศึกษา หนูเจียก็ไม่มีความสามารถพอจะศึกษาได้ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ